สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบนะคะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยสาขารังสิตคลองสอง จังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับ Mitsubishi Mirage นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ก่อนที่จะมาดูกันนะคะว่าสวยงามขนาดไหน รถของเรานะคะ มีการรับประกันที่สุดคุ้มมากๆเลยค่ะหนึ่งนะคะ รับประกันซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าลูกค้าตรวจเจอว่ารถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อไม่ไม่แท้มา เรายินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง รับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่าง ระบบแอร์ เกียร์ เฟืองท้าย ฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่ สาม มีเงินชดเชยในกรณีที่รถของคุณลูกค้าจะต้องจอดซ่อมเข้าอู่ และ สี่ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีจากบริษัท W Smart ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ และ ห้า สำคัญมากๆเลยนะคะ จองรถและจัดไฟแนนซ์ฟรีค่ะ เป็นไงบ้างคะ กับการรับประกันที่สุดคุ้มนะคะสำหรับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า Mitsubishi Mirage คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ เป็นเครื่องยนต์นะคะเบนซินนะคะ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ เจ็ดสิบแปด แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ นิวตันนะคะ ระบบนะคะวาล์วแปรผันนะคะ ซึ่งนะคะทำให้แรงบิดนะคะ เยอะมากและรอบต่ำได้ดีนะคะ และที่สำคัญนะคะ อัตราเร่งนะคะ ได้ดีทำให้ประหยัดน้ำมันนะคะ ได้ถึง ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ ค่ะ รูปทรงด้านหน้านะคะ ไฟหน้านะคะ เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะ เป็นแบบรังผึ้งนะคะ ส่วนด้านล่างมีสเกิร์ตให้นะคะทำให้ดูนะคะ รูปทรงด้านหน้าสวยมากๆเลย ส่วนด้านข้างนะคะ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตูเป็นโครเมียมนะคะ ทั้งสี่บานเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ ด้านท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะคะ มีสปอยเลอร์ให้นะคะ และเสาอากาศอยู่ตรงกลาง และไฟท้ายนะคะ เป็น แอล อี ดี ให้นะคะ ตรงใต้สเกิร์ตนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันนะคะ เริ่มจากคอนโซลนะคะ เป็นสีดำล้วนนะคะ มาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ เป็นพื้นดำนะคะ ปนขาวทำให้นะคะ ไม่แสบตาในเวลากลางคืนนะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ซ้ายมือนะคะ เป็นปุ่มลดเพิ่มเสียงนะคะ ปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออกรับสายอัตโนมัตินะคะ ส่วนระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะคะ เข้าแบบนุ่มนวลนะคะ และทำให้ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ส่วนเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของผู้โดยสารกันนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะผ้านั่งได้กว้างขวางสบายนะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ แบบ หกสิบ สี่สิบ องศานะคะ ค่ะสำหรับราคาขาย Mitsubishi Mirage ปี สองพันสิบแปด รุ่น จี แอล เอ็กซ์ คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาท เจ็ดสิบสอง งวดนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ผ่อนเพียง สองพัน บาทถึงสิ้นปี แต่สำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะคะ ให้ขับฟรีถึงสิ้นปีเลยนะคะ จองรถจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องใช้เงินนะคะ ฉะนั้นนะคะลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถนะคะฝากเบอร์ไว้ที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามเจี๊ยบก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 ห้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องรถยนต์มือสองฟรีดาวน์ by เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ